วันนี้สามสิบเอ็ด มีนา สิ้นเดือน เมื่อวานนี้ก็ไป ก่อน ไปประชุมมันก่อนนะ ไปประชุมที่วัดป่าบรรดา ไปดู ความเรียบร้อยของ <coughs> เจดีย์นั่นแหละ เพราะเป็น งวดสุดท้ายของผู้รับเหมา แต่ตรวจให้คณะกรรมการเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยเพราะจะ ส่งงานงวดงานสุดท้ายของผู้รับเหมาของส.บุญมีฤทธิ์ บริษัทส.บุญมีฤทธิ์เขามารับเหมาก่อสร้าง ตัวหลัก เป็นผู้รับเหมาหลัก ส่วนของโครงสร้าง อาคารทุกอย่าง ทุกส่วนที่ เขาส่งงานมอบงานกัน เป็นงานงวดสุดท้ายจ่ายงวดสุดท้าย งวดสุดท้ายก่อนสุดท้ายมันเท่าไหร่นะ เช็คแปดล้านบาท แล้วก็มีพูดถึงรายละเอียดหลายอย่าง สำหรับงานระดับนั้น จากนั้นก็ปาคณะกรรมการทั้งผู้ที่ ร่วมประชุมเข้าไปชมนิทรรศการชมส่วนที่เป็น อาคารจัดแสดง ส่วน พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา ก็ยังไม่เรียบร้อยดี แต่ก็ เป็น ส่วนแห่งองค์ของความรู้ เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ จะแสดงตั้งแต่หลวงตาเริ่มแรกตั้งหลวงตา เล่าเรื่องขององค์ประมุขประธานของ สถานที่ก็คือ ทำพิพิธภัณฑ์เพื่อองค์หลวงตาก็เล่าเรื่องหลวงตามาเป็นหลัก จากนั้นก็กลับมาที่ขอนแก่น <coughs> พักอยู่ที่วัด ที่เคยพักเมื่อวานเลย วันก่อนเนี่ยเมื่อวานก็เลยมาหาหมอที่ศรีนครินทร์ ปวด ไหล่ปวดแขน ปวดต้นคอ ปวดมานานแล้วล่ะยืดเยื้อนานแล้ว เป็นมาเรื่อยหนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่ เหตุการณ์จังหวะ ก็เลยมาตรวจดูสักบ้าง <coughs> เพราะ ก็คาดว่ามันเป็นนั้นคาดว่าเป็นนี้ก็เลยแต่เยียวยาตามอาการ บางบรรเทามาบ้าง จะหนักจะเบาก็บรรเทามาเรื่อย ก็ไม่ได้ไปตรวจดูสมุฏฐานของการต้นตอที่มันเป็น เลยมาตรวจ <coughs> ที่ศรีนครินทร์เมื่อวานนี้ ผลของการตรวจก็ ตรวจด้วย เอ็ม อาร์ ไอ เครื่อง เครื่องตรวจ เอ็กซเรย์ชนิดหนึ่ง เครื่องตรวจด้วยคลื่นด้วย วิทยาการของความรู้เขานั่นแหละ สแกน สแกนเอ็กซเรย์ด้วยคำว่า เอ็ม อาร์ ไอ เขาอุโมงค์ก็ แล้วแต่จะเรียก <coughs> ผลการตรวจก็ออกมาอย่างที่ คาดคะเนนั่นแหละมันตีบ กระดูกท่อนนั้นท่อนนั้นมันตีบ ท่อนอะไรไม่รู้เขาอธิบายฟังเขามีภาพเห็นอยู่ที่ห้าหกเจ็ด เขาเทียบไม่เห็น ระหว่างช่วงที่มันปกติท่อนที่มันปกติก็ เห็นเป็นปกติ ท่อนที่มันผิดปกติก็เห็นผิดปกตินั่นแหละ นี่ว่า ตัวต้นตอที่มันเป็น มันไปกดทับ <coughs> ไม่อิสระมันไม่ฟรีมันไม่อิสระเหมือนเดิม โดนกดทับโดนปิดกั้น ก็เลยส่งอาการไปถึงส่วนนั้นส่วนนั้นตาม หลักการของที่เขาออกแบบนั่นแหละเหมือนระบบชลประทานนั่นแหละ <coughs> ระบบทุกอย่าง เขาออกแบบมา โดยวิศวกรรม เทคนิควิศวกรรมที่เขาออกแบบมาเพื่อความ ราบรื่นเรียบร้อยของเขาระบบของเขา เบื้องต้นก่อสร้างระบบทุกระบบทุกอย่างเขาออกแบบมา เรียบร้อยแล้วก็ ก่อสร้างไปตามแบบนั้น แล้วก็ใช้งานมามันก็ได้รับการ ซ่อมแซมมาตาม กาลเวลา เพราะทุกอย่างนั่นแหละสรรพสิ่งล้วนเป็นอย่างนั้นน่ะ มีการชำรุดทรุดโทรมมีการเพิ่มการลดมีการแก้ไขปรับปรุง ข้างนอกฉันไรข้างในของ ร่างกายของสัตว์ของบุคคลก็เหมือนกันนั่นน่ะไม่ได้ต่างอะไรกัน ใช้การมานานในของเราก็หกสิบกว่าปี จากการกระทบกระเทือนจากการ ใช้งานสมบุกสมบันมา มันก็ เรียกว่าคุ้มค่า มันเลย การันตีมาแล้วล่ะ ถ้าจะมี ออกแบบมากก็ต้องมีมาตรฐานการันตีมานี่เขามาใช้งานมาตั้งหกสิบ หกสิบกว่าปี เป็นคนชราแล้วมันก็เสื่อมสภาพไปตามกาล ใช้สมบุกสมบันมาขนาดนี้ก็ได้มาขนาดนี้ก็ ก็คุ้มค่าคุ้มราคาคือ แลกเปลี่ยนมาโดย คุณธรรมก็คือมนุษยธรรม ออกแบบมาด้วยกุศลบุญกุศล แลกเปลี่ยนมาก็คือได้ร่างของมนุษย์ ใครเป็นคนออกแบบกรรมเป็นคนตกแต่ง กรรมตกแต่งกรรมังสเตวิภชติกรรมย่อมจำแนกแจกแจงให้สรรพสัตว์เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ออกแบบมา สมบูรณ์ขนาดไหนการ ใช้งาน สมบุกสมบันมาอย่างที่เห็น มันมีทั้งอุปธรรมกรรมติดสอนให้ตามมาคอยทนุบำรุงรักษาเยียวยา ในขณะเดียวกันมันก็มีอุปฆาตกรรม กรรมมันมีทั้ง อุปธรรมกรรมอุปฆาตกรรมมันคอย ห้ามหันย่ำยีบีทามันเป็นของมันเองโดยหลักธรรมชาติ เพราะฉะนั้นบุคคลก็คือเจ้าของ โครงการนั้นจะต้องดูแลทนุถนอมรักษา ใช้งานพอเหมาะพอควรใช้งานอย่าสมบุกสมบัน โหมกระหน่ำจนกระทั่งเหมือนว่า แต่สังขารนี่ออกแบบมา เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมมันไม่ใช่ธาตุที่มาจีรังยั่งยืนนั่นหนามันของอะไรนักหนา สังขารก็คือสังขารออกแบบมาเพื่อใช้งานตาม พอเหมาะพอควรสำหรับร่างของมนุษย์ เพราะฉะนั้นถึงว่ามีความวิปริตแปรปรวน เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาธรรมดาของสัตว์สังขารเป็นเครื่อง จะต้องทนุบำรุงรักษาเยียวยาไปตามกาล ชราค่ำคร่ามาใช้ งานได้ไหมก็ใช้งานได้ก็ใช้ไปถึงที่สุดก็ต้องปล่อยวางปลงวางถึงที่สุดก็ต้องสลัดทิ้ง <coughs> ก็ต้องแยกทางกันเรียกว่ามรณะ ชาติชราพยาธิมรณะ เขาออกแบบมาประมาณนั้น ใช้งานได้ประมาณนั้นประมาณนั้น มีลักษณะว่าการเยียวยารักษาการสอบ สืบเสาะหาที่ไปที่มาเพราะมัน วิปริตแปรปรวนเพราะมันไม่สมบูรณ์ประกอบไม่สมบูรณ์ มันแสดงอาการบ่งบอกอาการอยู่ทุกขณะก็คือการปวดรวดร้าวมา ที่ตรงนั้นตรงนั้น สถิติข้อมูลของนายแพทย์ผู้ มีความชำนาญการในยาในการศาสตร์ของการเยียวยารักษาก็คืออาศัย คณาจารย์ทางการแพทย์ หรืออาจารย์หมอเขาชำนิชำนาญมีความชำนาญในศาสตร์นั้นๆโรคประสาทบ้างโรคกระดูกบ้าง โรคส่วนนั้นส่วนนี้บ้าง จากนั้นก็ พอรู้เรื่องราวเรื่องเกี่ยวกับกระดูก จากนั้นก็มารอ อีกส่วนหนึ่งก็คือระบบ ระบบหัวใจ เพราะเรามีประวัติทางหัวใจเมื่อ เดือนตุลาที่แล้วนี่เต้นเร็ว ไหนๆก็ไปหาอาจารย์หมอแล้วก็เรียกใช้บริการอาจารย์หมอผู้ชำนาญ อาจารย์หมอท่านก็มาตรวจเราให้อีกเรียกว่ากลับมาสู่เป็นปกติแล้วล่ะ เราถึงว่าเออมัน มาทีละอย่างทีละอย่างพอ ประทับประทังกันบ้างอันนี้แนวรบเปิด ไม่รู้ส่วนไหนส่วนไหนมาประดังประเดกันมาพร้อมกันเราก็ลำบาก ต้านทานยากฝ่าฝืนอดทนด้วยความลำบากเกินไป เพราะยังใช้งานมันอยู่ มาทีละอย่างมาทีละอย่างพอประทับประทังพอมีเวลาเวลาใช้สติปัญญาพอ ไตร่ตรองกันได้บ้างแล้วก็ว่าอย่างนั้นพูดไปอย่างนั้นล่ะ แต่มันมันมาก็ทำไงก็ก็ความจริง ทีนี้มันบรรเทาบ้างมาทีละอย่างทีละอย่างเพราะว่า แต่ความเจ็บความปวดก็มีวิธีรักษาอย่างไรก็ใช้วิธีอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นแหละ รักษาโดยเยียวยารักษาโดยการบรรเทา รักษาโดยการผ่าตัด รักษาโดยการ ทำกายภาพ ก็บำบัด ไม่มีใครที่จะกลับไป รีไซเคิลออกแบบมายกชุด เพราะมนุษย์นี่ก็ได้ประมาณนั้น ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์พอที่จะไปรีไซเคิลตัวของในชาติ นั้นชาติเดียวจะรีไซเคิลก็คือเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ โดยบุญกุศลสั่งสมมาก็จะได้ร่างนั้นร่างนั้นจะร่างไหนก็ตามล่ะ ไม่มี ปราชญ์ คนใดที่จะมารับรองว่า จะมีความอุดมสมบูรณ์เพราะมีแต่ความบกพร่องมีแต่ความไม่ปริแปรปรวนมีแต่ความทุกข์ ออกแบบมาเพื่อ ให้ทุกข์เรือนรังของโรคเรือนรังของทุกข์ก็คือสังขารร่างกาย เพราะฉะนั้นสัตว์สังขารเป็นเรื่องอาศัยของจิตจิตนั้นถ้ามีตราบใดยังมีความ ลุ่มหลงงมงายละโมบโลภมากรักชังอยู่นี้จะต้องได้รับเครื่องไม้เครื่องมือองค์ประกอบของขบวนการ ได้มาเสียไปก็คือ เกิด นักปราชญ์ท่านถึงว่าให้ยินดีในการ รู้เท่าทัน เพราะรู้เท่าทันแล้วจะ ปลงวางสิ่งเหล่านี้ ไม่ หลุ่มหลงงมงายเหมือน สัตว์โลกทั่วๆไป นั่นเรียกว่าสัตว์โลกก็คือเป็นผู้อยู่อำนาจภายใต้อำนาจของกฎเกณฑ์ของมันอยู่ โดนย่ำยีบีทาด้วยความรักความชัง มันสอนให้เรารักก็ได้รักสอนให้เราชังก็ได้ชังสอนให้เราเกลียดโกรธมันเป็นไปได้ตามสิ่งที่มัน เสี่ยมสอนทั้งนั้น วิชาความรู้ที่นักปราชญ์ท่านเอามาประทานไว้ครั้งพุทธกาลหรืออนาคตกาลหรือปัจจุบันกาลก็เรื่องเดียวกันก็คือเรื่องเพื่อรู้ เดินไปสู่ความรู้ความรู้นั้นมี ปิดกั้นตรงไหน รู้เรื่องอะไรก็รู้เรื่องความจริงไม่ความจริงไม่เคยปิดกั้นความจริงปรากฏ เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาไม่มีลี้ลับปิดบังไม่เคยมี ซ่อนเร้นอะไร ไม่มีซ่อนเร้นลี้ลับปิดบังเปิดเผยก็คือความเป็นจริง ทุกข์ก็ทุกข์ขึ้นมาต่อหน้าต่อตาผู้ ทุกข์นั่นแหละมันไม่ได้ปิดกั้นว่าเหตุ เพศภัยให้เกิดทุกข์ตอนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ถึงว่ามีผลมันไม่เป็นอย่างนั้น เหยียบไฟตอนนี้ก็ร้อนตอนนี้ ถูก กระทำตอนนี้ก็ เจ็บปวดรวดร้าวตอนนี้ไม่เคย รอเวลาเวลาทาง ไกลเป็น นาทีเป็นโมง ตอนใดตอนนั้นที่ใดที่นั้น ตรงไปตรงมาคือเหตุแห่งทุกข์เกิดผลก็คือความทุกข์ก็ต้องปรากฏขึ้นมาให้รู้ แต่สัตว์โลกคือเราคือเขาไม่เคยรู้จริงตามความเป็นจริง พยายามที่จะ แก้ไขถอดถอน อยากจะละอยากจะหนีหนีจากทุกข์ซึ่งความจริงแล้วทุกข์ ปรากฏเพื่อให้รู้ ไม่มีใครสามารถที่จะ ละออกมาได้เพราะความจริงก็คือความจริง ทุกข์เป็นของจริงอันหนึ่งทุกข์เป็นคนกำหนดสิ่งที่คนกำหนดให้รู้อย่าง ยิ่งก็คือกำหนดให้รู้ทุกข์ ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นต่างหากคือวิชาของจอมปราชญ์สอนมาแต่ไหนแต่ไร ทุกๆพระองค์ที่มาอุบัติยังโลกมนุษย์นี้พระองค์นำสิ่งเหล่านี้มา แยกแยะเจรไนสั่งสอนอบรมให้ วิทยาศาสตร์วิทยาชนของพระองค์ท่าน บริษัทบริวารของพระองค์ท่านรู้ตามเห็นตาม ให้รู้ความจริงว่าทุกข์เป็นของจริงทุกขสัจจะเป็นของจริงทุกข์เป็นของที่ควรกำหนดให้รู้น่ารู้ ที่สุดก็คือความเป็นจริง แต่สิ่งที่ พระประสงค์ของพระองค์ท่านอยากจะให้ละก็คือละเหตุแห่งทุกข์ที่ไหลมาทับถมหัวใจนั้นต่างหาก ทุกรูปทุกนามทุกคนไม่ว่าเขาว่าเราไม่หญิงชายนักบวชฆราวาสต้องการ ให้ทุกข์หายกันทั้งนั้นถ้าตราบใดยังไม่รู้จริง พอรู้จริงขึ้นมาแล้วก็ยอมรับอย่างนี้แหละเหมือนโง่นักปราชญ์เหมือนโง่ยอมรับความจริงว่าทุกข์เป็นของที่เป็นอย่างนั้น แต่ท่านแก้ก็แก้ตรงที่ว่าสับคัดเอาไม่ให้ กระแสแห่งทุกข์ไหลเข้ามาทับถมหัวใจจิตใจของเราจิตใจของเขา พระทัยของพระมหาบุรุษพระทัยของพระองค์ท่านไม่เคยมีทุกข์เข้าไปเคลือบแฝงเพราะอะไรหรอเพราะ รู้จริงเห็นจริงตามความจริงว่า ทุกข์มันก็อยู่ส่วนทุกข์เหตุแห่งทุกข์นั่นต่างหาก ที่ รับกระแสของทุกข์ออกมาจากกองทุกข์นำฟืนนำไฟจากกองทุกข์มาทับถมจิตใจ ซึ่งเป็นนามธรรมซึ่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะไปรับทุกข์เหล่านั้นเพราะมันคนละอย่างกัน คนละอย่างกันทุกข์มันอยู่ที่กระดูกนู่น กระดูกมันบกพร่องกระดูกท่อนนั้นท่อนนั้นมันบกพร่อง กระดูกมันบกพร่องมันไม่เป็นไปตามที่เขาออกแบบต้นแบบที่ออกแบบมาไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ เพราะผิดรูปผิดร่างผิดแบบมัน ระบบของมัน โดนกดทับมันก็ทุกข์อยู่ตรงนั้น ทุกข์มันอยู่ส่วนนั้นต่างหากทุกข์มันอยู่ส่วนนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไร ทุกข์มันอยู่ส่วนที่บกพร่องวิปริตแปรปรวนเพราะไม่เป็นไปตามแบบ แบบ ที่เขาออกแบบมานั้นคำตกแต่งมาพอเหมาะพอดีพอสมควรที่จะ บรรเทาทุกข์ได้อยู่ แต่เท่าที่มันทุกข์เพราะมันวิปริตมันไม่เป็นไปตามแบบ แต่ผู้ที่รับทราบรับรู้เรื่องเหล่านี้อยู่ครองร่างเหล่านี้อยู่ครองกายเหล่านี้ถ้ากายเหล่านี้ไม่มีจิตจิตนี้ต่างหากเป็นอำนาจที่เป็นแกนกลางของเรื่องเหล่านี้จิตทรง ธาตุทรงขันธ์อยู่นี้ธาตุขันธ์จะเดินไปสู่ ช่องทางของมัน จะไม่ยุติ พอไม่ไม่มีจิตคือวิญญาณไปปราดเท่านั้นแหละ สิ่งเหล่านี้จะยุติ กระดูกท่อนไหนก็ตามล่ะ จะเสื่อมหรือไม่เสื่อมมันก็ยุติบทบาท จะยังดีอยู่ท่อนหนึ่งสองสามสี่มันยังดีอยู่ก็ยุติบทบาทหมดเพราะอะไรล่ะเพราะกระบวนการเรียกว่าเลิก เลิกประชุม ยุติบทบาทคือไม่อยู่ร่วมกันแล้วทายถอนออกจากกันคือไป ไปเพราะคำว่ากรรมตกแต่งให้เป็นอย่างนั้นเรียกว่าความตาย นั่นความตายเป็นอย่างนั้นคือเลิกประชุมถ้าจะว่าไปก็มีประชุมกันแล้วก็เลิกประชุม ดินน้ำลมไฟมาประชุมกันแล้วมีจิตใจมาถือครอง จิตใจคือมโนธาตุธาตุรู้มาถือครองเอาอยู่ก็ประกอบกันเป็นสองส่วนก็คือรูปและนามกายและใจ จากนั้นก็ขับเคลื่อนไปสู่กระบวนการเรียกว่าคนเกิดคนเป็น เดินไปสู่เป็นไปสู่อะไรเป็นไปสู่ความตายบั้นปลายของความเกิดก็คือความตายท่ามกลางนั้นต่างหากปัญหามันอยู่ที่ท่ามกลางนั้นท่ามกลางคืออะไรคือทุกข์วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมาสเมโสเมตาติโนเหตังปเตครั้งพุทธกาลพระองค์ท่านย้ำแล้วย้ำอีกซักฟอกกับปัญจวัคคีย์ถูกแล้วหรือสมควรแล้วหรือที่เราจะมายึดมั่นถือมั่นสิ่งที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่สิ่งที่อยู่อำนาจของเรา มันวิปริแปรปรวนมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันก็เป็นเรื่องของมันเราจะมาหมายมั่นปั้นมือยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราได้อย่างไรมันไม่ใช่เรา มันเป็นกระบวนการที่เป็นเครื่องอาศัยของจิตเป็นที่อาศัยของจิตของใจเท่านั้นมันไม่ใช่จิตเหมือนรถคันหนึ่งนั่นแหละรถจอดอยู่กับรถแต่คนขึ้นไปบนรถก็ขนขึ้นไปขับเคลื่อนทำให้รถขับเคลื่อนไปหน้าถอยหลังก็เป็นอยู่ที่คนเข้าไปขับเคลื่อนนั่นเรียกว่าโชเฟอร์กับรถคนละอันกันรถก็เป็นรถคนโชเฟอร์ก็คือโชเฟอร์คนขึ้นไปโดยสารบนรถก็คือคนมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นถึงว่าจะไปแบกหามยึดถืออะไรมันก็ไม่ได้เป็นไปดังที่เราคิดนะทุกเกิดสองชั้นสามชั้นเกิดตอนนั้นเรียกว่าเกิดเพราะอะไรเพราะสมุทัยเรียกว่าสมุทัยอริยสัจจังสมุทัยก็เป็นของจริงอันหนึ่งกิจธุระของมันมีอย่างเดียวคือผูกมัดผูกมัดจิตกับกายให้เป็นอันเดียวกันกายไม่ปริแปรปรวนจิตก็เลยพลอยเศร้าหมองทุกข์ร้อนทุรนทุรายไปตามที่จริงจิตมันก็เป็นส่วนจิตเป็นธาตุรู้เป็นความรู้ก็รู้อยู่โดยอิสระอยู่ตั้งแต่ต้นแต่รู้เรื่องราวเหล่านั้นรู้ว่าความบกพร่องของกายกลายมันเป็นความบกพร่องของจิตกลายเป็นความทุรนทุรายร้อนรนของจิตของใจอยากจะให้หายเพราะกระวนกระวายไม่ชอบชอบไม่ชอบมันไม่สิทธิ์มันไม่สิทธิ์ที่จะไปแยกแยะชำระชะล้างด้วยความชอบหรือไม่ชอบมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันจะทุกข์ก็ทุกข์ตามสิ่งที่มันเป็นมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นขึ้นมาจิตใจนั้นไม่ได้เป็นไปตามนั้นนั่นเห็นไหมล่ะวิชาความรู้ของธรรมมันประเสริฐอย่างนั้นล่ะเรียกว่ามัคคปฏิปทาต้องคิดอย่างนั้นคิดตามมัคคปฏิปทาคิดเพื่ออะไรคิดเพื่อแยกแยะแยกเจ้าของออกจากสิ่งเหล่านั้นไม่ให้มันมาพันธนาการผูกมัดสมุทัยมันผูกมัดพันธนาการจนดิ้นไม่หลุดมันหลุดออกมาได้เพราะมัคคะปฏิปทาพระมัคคสัจจะ นั่นเรียกว่ามรรคก็เป็นหน้าที่แก้แก้ไขทอดถอดถอนนี่คลี่คลายออกมา มันมัดแล้วก็คลี่คลี่คลายในหน้าที่ของมันผูกมัดหน้าที่ของมรรคก็คือคลี่คลายผลสุดท้ายก็เป็นอิสระปลงวางปล่อยวางยกความจริงให้จิตให้ใจเอาความจริงให้ธาตุในขันธ์คืนความจริงให้กันและกันต่างอันต่างจริง นั่นเรียกว่าเรียกว่าพ้นไปจากความมัดยึดมั่นถือมั่นพ้นอย่างนั้นไม่ใช่พ้นเพราะความต่อล้อต่อเถียงไม่ใช่พ้นเพราะความหยิบยื่น อภินันทนาการอะไรให้กันและกันไม่เหมือนแบบโลก โลกในซื้อขายแลกเปลี่ยน มีอภินันทนาการมีต่อรองมี ใต้โต๊ะบนโต๊ะ แต่ธรรมนั้นไม่มีไม่มีใต้โต๊ะบนโต๊ะมีตรงไปตรงมาคือรู้ก็คือรู้หลงก็คือหลง ตราบใดที่ยัง ไม่รู้ก็คือความหลงตราบใดที่ยังหลงอยู่ก็มีทุกข์อุปทานยึดมั่น นั่นอุปทานยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรื่องเดียวกันพอความรู้เกิดแค่นั้นแหละ กลายเป็นความรู้ยิ่งเห็นจริงตามความจริงตามใครเนี่ยตามพระบรมศาสดาตามเรียกว่า พระองค์ท่านพารู้รู้อย่างนั้นรู้แบบ พระองค์ท่านน่ะหนักหนาสาหัสเพราะเป็นสยามภู ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบรู้เองโดยลำพังพระองค์หนักขนาดไหน ลำพังพระองค์ท่าน เสาะแสวงหานั้นเป็นของยากหนักหนาสาหัสก็ต้อง ไปเป็นไปเพราะอะไรเพราะปรารถนาพระว่าสยามภู อย่างพวกเราท่านทั้งหลายไม่ได้มากมายอย่างนั้นนะมีแต่พลตะเกียกตะกายอุตสาห์พยายามเดินตามเดินตามโอวาทคำสอนของจอมปราชญ์ พระองค์ท่านพาพินิจพิจารณาพินิจพิจารณาเรื่องอะไรเรื่องเรื่องขันธ์ห้าก็เรื่องรูปขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกับขันธ์มันเป็นอย่างนั้น พิจารณาไปตามความเป็นจริงนี่แต่อยากจะหายมีแต่อยากจะหายมันหายไปแล้วมันได้อะไร เป็นอยู่แล้วต่างหากที่มันจะเหมือนมีกระดานเหมือนมีไว้บอร์ดเหมือนมีความรู้เต็มกระดานอยู่แต่พยายามอ่าน ความรู้อยู่เต็มกระดานวิชาความรู้วิทยาการทั้งนั้นแหละแต่ไม่ยอมอ่านมีแต่หลับหูหลับตาแล้วก็อยากรู้มันก็ไม่รู้เพราะหลับหูหลับตา นั่นเรียกว่าพยายามอ่านพิจารณาไปตามบทบทจะเป็นบทที่เผ็ดร้อนเพราะอะไรล่ะเพราะมันไม่ได้ชอบใจตาม ที่เราปรารถนาเราปรารถนาบทที่ว่ามีแต่สุขอารมณ์ มีแต่อารมณ์ปรนเปรอมีแต่อารมณ์ความสุขความเป็นจริงมีแต่อารมณ์ความทุกข์เพราะความจริงก็คือกองทุกข์ มันก็เลยไม่ชอบบทนั้นมันจะแลกเปลี่ยนบทมันไม่ชอบบทไหนไหมโลกสัตว์โลกเป็นอย่างนั้นมันถึงว่าไม่ได้ด้านได้หลังได้สับได้หลังไม่รู้ไม่เห็นสักที น่ารู้ก็ไม่รู้เพราะอะไรเพราะไม่อ่านบทไม่เรียนบทบทที่มีอยู่จำเพาะหน้าไม่เอา จะเอาบทที่ว่า ชอบอกชอบใจของเจ้าของมันมีบทอย่างนั้นไหมล่ะมันไม่มีเพราะโลกนี้เป็นโลกของกองทุกข์ว่าขนาดนั้น ท่านถึงว่ากลับมาสู่ความผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างพวกเราที่มาประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญอยู่ทุกวันนี้ จะต้องบำเพ็ญขับเคลื่อนเคลื่อนเจ้าของออกจากจุดนั้นไปสู่จุดนั้นเวลานี้เราติดหลมหลมรักหลมชังหลมโลภหลมโกรธ เราถึงว่าเอาความชำระชะล้างอย่างเช่นทำบุญทำทานอย่างนี้ก็เป็นกิริยาการขับเคลื่อน อย่าเห็นว่าเป็นของเล็กน้อยการทำทานไม่ใช่ของเล็กน้อยเป็น วิทยานิพนธ์ขับเคลื่อนจิตใจออกจากหล่มเบื้องต้น เริ่มขยับขับเคลื่อน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตด้วยใจขยับขับเคลื่อนด้วยวิชาความรู้ของเราก็คืออะไร ศิลปศาสตร์ที่จะขับเคลื่อนตอนแรกคืออะไรคือศรัทธา ต้องมีศรัทธาศรัทธาจะเป็นพลวะปัจจัยหนุนเนื่องจิตใจของเราขับเคลื่อนออกจากหล่มมันติดหล่ม ติดลมรักลมชังลมโลภโกรธหลงโลภโมโทสันเวลานี้เพราะมันเป็นหล่มมันเป็นอนุสัยอยู่ภายในจิตในใจ มันไม่ใช่ของง่ายการทำบุญทำทานไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่ของชอบมันไม่ได้ชอบมาดั้งเดิม แต่เราต้องผลักดันให้มันชอบเพราะอะไรเพราะมีศรัทธาเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์มนุษย์นี้ต่างหากที่จะทำคุณงามความดีความดีเบื้องต้นที่พระองค์ท่านสั่งสอนให้ทำได้ง่ายๆคือการทำบุญทำทาน ถึงว่าจาคะเสียสละแบ่งปันนั่นแหละว่าธรรมทานก็ยังไม่ถึงไม่ใช่เพราะอะไรเพราะ วิทยาทานก็ยังไม่มามีแต่ทานะ จาคะเสียสละทรัพย์สินขานแก้วแหวนเงินทองข้าวปลาอาหาร เรียกว่าวัตถุทาน ทำบุญทำทานอย่างนี้แหละมันจะฝึกจิตฝึกใจฝึกให้ใจคุ้นชินกับคำว่าธรรมะ ธรรมะประเภทหนึ่งก็คือจาคะเสียสละนำออกนำออกนำออกจากอะไรนำออกจากความที่ของยึดครอง นำออกจากพกจากห่อนำออกจากความถือครองยึดของของยึดของนำออกแย่งออกเอาออก นั่นเรียกว่าเป็นกลายเป็นความชำนาญพอมีความชำนาญแล้วก็วิทยาทานเรียกว่ายิ่งกว่านั้นก็คือธรรมทาน มันจะทำได้ทำได้ยากได้ง่ายมันก็ต้องทำได้เพราะอะไรเพราะการฝึกฝนอบรมขยาว อยู่มันทุกขณะมันก็ต้องหลุดต้องล่วงบ้างสิมันจะเหนียวแน่นอะไรนักหนาล่ะเดี๋ยวนี้มีการ เขย่าบันมั่งไหนมันมีแต่ความฝังลึกแทบจะเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกัน แต่มันก็คนละอย่างอยู่ดีแหละคือความคิดตนีไม่ใช่เรา ความโลภความโกรธไม่ใช่เราแต่สิ่งที่เป็นเราเวลานี้ก็คือ สติปัญญาเอาสติเอาปัญญาแทรก แยกออกแยกออกแยกออกจนกระทั่งกลายเป็นเครื่องมือของจิตของใจสติปัญญาก็เป็นเครื่องมือประเภทหนึ่ง ยังไม่ใช่จิตยังไม่ใช่ใจนะไม่ใช่จิตใช่ใจ แต่เป็นเครื่องมือที่อยู่ประจำจิตประจำใจของนักปราชญ์นักปราชญ์สอนกันทำความดีเอาความดีมาชำระชะล้างสิ่งที่ไม่ดีก็คือความชั่วมันชั่วช้าลามกมันสกปรกโสมมอยู่ภายในเรา เราเป็นผู้สกปรกซะเองเรายังไม่รู้ตัวว่าเราทุกข์เพราะความสกปรกเพราะเรา ทุกข์เพราะความโง่ทุกข์เพราะความ รักความชังและโลภโลภมากโลภโกรธหลงมันอยู่ที่จิตที่ใจนั่นแหละเหตุแห่งทุกข์คือตัวนั้น ท่านนึกว่าสอนสอนเอาความ ดำเนินตามเหตุตาม ที่พอทำได้ก็คืออะไรชุดเจ้าของขึ้นมาจากหล่มเบื้องต้นก็คือมันโง่งมงาย มันไม่ศรัทธาในวิชาความรู้มันไม่ศรัทธาในจอมปราชญ์นักปราชญ์นักปราชญ์ท่านสอนอย่างหนึ่งเราก็เดินไปตามอันธพาล วิชาวิชาอันธพาลพาลชนมันเดินตรงไหนมันเดินตรงมันเข้าป่าเขารกนุ่น เห็นแก่เนื้อแก่ตัวเห็นแก่ความคิดความเห็นเอาความคิดความเห็นของเป็นใหญ่อัตตานุทิฏฐิมันดีตรงไหนล่ะถ้ามันดีเพราะความคิดความเห็นของเจ้าของมันก็น่าจะดีเลิศมาตั้งแต่ยังไม่จบเจอคำสอน โอวาทคำสอนอยู่ในศาสนธรรมเรามาอยู่ก่อนแล้วนี่ทำไมมันไม่ดี นั่นแสดงว่าสิ่งที่เป็นเราทุกวันนั้นมันมันไม่ไม่ดีถือทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ดี เพราะยังไม่เข้าไปสู่กระแสแห่งธรรมนั่นที่ว่าถึงว่า ตำหนิให้ ตรงจุดเกาให้ถูกที่คัน นั่นเลยว่าจะเป็น ผู้ประพฤติปฏิบัติที่ดี จากนั้นก็จะเป็นเรื่องเป็นผลเรื่อยเรื่อยนะ เป็นผลขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นผู้มีผลเลิศผลเลิศผลประเสริฐเพราะอะไรเพราะยกจิตยกใจด้วยวิชาด้วยวิทยาการด้วยความรู้รู้ยิ่งเห็นจริงตามความจริงมันขับเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปอย่างนั้น นั่นเรียกว่าวิชา อัตวิชาธรรม นั่นละละพ่อ
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้